สปอยล์ ฟิสิกส์ ม.4 สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกนักเรียนม.4 ว่าอีก 1 ปีข้างหน้าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างในวิชาฟิสิกส์นะครับผม ไปดูกันเลยครับ ก็เนื้อหาวิชาฟิสิกส์บทแรกนะครับ ก็คือบทนำและการวัด ก็คือ introduction นะครับ บทนำและการวัดเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ การที่เราอยากจะวัดของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง วัดความยาว วัดขนาดเนี่ยเราจะมีวิธีการวัดอย่างไรนะครับ และเรามีเครื่องมือวัดอะไรบ้าง และเราจะอ่านค่าที่วัดได้ยังไงนะครับผม รวมไปถึงการแปลงหน่วย เช่น จาก 1 กิโลกรัม จะเป็นกี่กรัม ก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในบทแรกครับ บทนำการวัด ซึ่งบทนี้เนี่ยจะเป็นบทที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน ที่เราต้องรู้มันเป็นอัตโนมัติ ซึ่งเราต้องนำมันไปใช้ต่อ ในอีกยาวๆเลยครับ ในทั้งม.4 ม.5 ม.6 นะครับ แล้วรวมไปถึงมหาลัย ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ต่อมาครับก็เป็นเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับ การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบทที่ เราจะนำมันไปใช้ต่อนำมันไป featuring ต่อกับ เรื่องของทั้งม.4 เองม.5 และม.6 นะครับ อีกเยอะมากมายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ แบบ ถ้าเราดีดนิ้วปุ๊บ เราต้องนึกถึงมันออก ต้อง ทำมันได้ สำคัญขนาดนั้นเลยนะ โอเค มาพูดถึงรายละเอียดบ้างครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับว่า วัตถุหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เคลื่อนที่ แบบตรงไปตรงมา ก็คือแบบเป็นเส้นตรง ก็คือวิ่งอย่างเดียว วิ่งตรงๆ ไม่โค้ง ไม่กลิ้ง ไม่ตีลังกานะครับ วัตถุที่วิ่งตรงๆเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันมี รายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ต่อมา แรงและกฎของนิวตัน ในหัวข้อนี้เนี่ยเราขอแบ่งเป็น2คำเนาะคำแรกแรงนะครับ คำที่2กฎของนิวตัน คำแรกแรงเนี่ยเราจะเป็นบทที่เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าเราเคยได้ยินกันไหมว่านักมวยคนนี้โอ้โหต่อยแรงมากเลย ในหัวข้อนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่านักมวยเนี่ยที่เขาว่าต่อยแรงๆเนี่ย มันต่อยด้วยแรงขนาดเท่าไหร่กันแน่ คำที่2กฎของนิวตัน ก็จะเป็นเรื่องที่จะมาไขข้อสงสัยว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน ได้จารึกอะไรไว้ให้กับโลกของฟิสิกส์นะครับผมเป็นไงน่าสนใจป่ะ ต่อมาการเคลื่อนที่แบบต่างๆ การเคลื่อนที่แบบต่างๆเนี่ยเราจะแบ่งแยกย่อยได้อีกเป็น3การเคลื่อนที่ได้แก่การเคลื่อนที่ แบบวงกลมการเคลื่อนที่แบบหมุนและการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เดี๋ยวจดให้ดู ขอเขียนย่อๆเนาะวงกลม หมุน แล้วก็ Simple Harmonic ขอเขียนย่อว่า SHM นะครับ โอเคอันแรกการเคลื่อนที่แบบวงกลมมาดูกัน อันแรกเนาะ ก็เราจะวิเคราะห์สิ่งที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมยกตัวอย่างเช่น ดวงจันทร์ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกเป็นอะไร เป็นวงกลม ทีนี้เราก็จะมาดูว่าดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกเฮ้ย มีรายละเอียด ในการโคจรเนี่ยเป็นยังไงบ้างในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ย มีรายละเอียด อะไรยังไงบ้างนะครับนี่คือในหัวข้อนี้ ต่อมาการเคลื่อนที่แบบหมุน จะเป็นการวิเคราะห์ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็นแบบหมุนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องปั่นน้ำปั่น มันหมุนถูกป่ะมันหมุนเร็วมากเลยถูกป่ะเราจะมาวิเคราะห์กันว่าไอ้เครื่องปั่นเนี่ย มันหมุน โดยมีรายละเอียดอะไรยังไง นี่คือในหัวข้อนี้เนาะ ต่อมาเรื่อง Simple Harmonic Simple Harmonic เนี่ย เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มีคนแบบงงกันเยอะมากเป็นเรื่องที่คนที่รู้สึกเฮ้ยมันเข้าใจยากจังวะอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยเราเรียนกันอย่างเป็นระบบ มันก็ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นเนาะ โอเคก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะศึกษาหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับ วัตถุ ที่มีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ซ้ำไปซ้ำมา ยกตัวอย่างเช่นสปริงถ้าเรากดแล้วปล่อยเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นยังไง เคลื่อนที่แบบ ไปกลับไปกลับถูกปะ แปลว่ามันเคลื่อนที่แบบอะไร ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา การวิเคราะห์ การเคลื่อนที่แบบนี้ จะอยู่ในหัวข้อ Simple Harmonic โอเคงงไหม ถ้างงก็พิมพ์บอกอะไรกันได้นะ ต่อมา งานและพลังงานโอเค เราแบ่งเป็น2คำอีกเช่นเคย งาน เนี่ยจะเป็นการประยุกต์ต่อของแรง ที่มาจากหัวข้อที่3ก็คือเอาแรงมาประยุกต์ต่อเนาะ คำต่อมาพลังงานเนี่ยก็ถ้าเราพูดในเชิงของแบบการ์ตูนอะไรเงี้ยนะ เคยได้ยินคำว่าพลังแฝงปะ พลังแฝงถ้าเราลองมองที่ถนน ถ้าเราเห็นรถคันหนึ่งเนี่ยกำลังวิ่งอยู่ ในเรื่องนี้เนาะเราจะบอกว่ารถคันนี้ มีพลังแฝงอยู่ ซึ่งเราจะมาหาคำตอบกันว่าพลังแฝงที่ว่านั้นน่ะ มันคืออะไร โอเคต่อมาโมเมนตัม โมเมนตัมเนี่ยเราบอกเลยว่าตอนที่เราเรียนตอนที่เราเจอโมเมนตัมครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่า มันโอ้โหมันโดดไกลตัวมากเลยมันแบบไม่เข้าใจชื่อบทนี้เลยแบบอะไรวะเนี่ยแบบเฮ้ยโมเมนตัม blank เลยอ่ะทีนี้เรามาพูดภาษาคนกันว่า ไอ้บทเนี่ยมันคืออะไร โมเมนตัมจะเป็นเรื่องที่เราจะเรียนเกี่ยวกับง่ายๆเลย การชนกัน ยกตัวอย่างเช่นรถชน หรือว่า ลูกบอลชนกัน นึกภาพสนุกเกอร์ หรือว่าการเล่นพลู ที่แบบแทงๆอ่ะเนาะจะเห็นว่าลูกบอลสองอันวิ่งมากระทบกันชนกัน เราจะมาศึกษากันว่าเฮ้ยการชนเนี่ย มันชนแล้วมันจะไปยังไงต่อวะ มันจะชนกันยังไงวะ ทีนี้ ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะก็ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นสนุกเกอร์เก่งขึ้นจริงๆ เพราะว่าเราจะสามารถคาดเดาได้ว่าเฮ้ยถ้าต้องการผลลัพธ์แบบนี้ต้องกระทำแบบไหนอะไรอย่างนี้ ต่อมา สมดุลกล ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นำเรื่องแรงมาใช้ต่อเยอะมากนะก็คือสมดุลกลจะเป็นเรื่องที่ เราจะเอาแรงหลายๆแรง แรงหลายๆแรง มาแข่งกันมาชนกันมาสู้กัน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยเรื่องแรงเนี่ย เรานำมันมาใช้ต่อ ในม.4 เดียวกันเนี่ยเนาะ ถึง2ครั้งเลยนะทั้งในเรื่องงานและพลังงาน และในเรื่องของสมดุลกล จะเห็นว่าเรื่องแรงเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่านำมาใช้ต่อเยอะเห็นปะ อะไรประมาณนี้ โอเค ต่อมา จะบอกต่ออีกว่าเฮ้ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีการลำดับการสอนแต่ละบทเรียนไม่เหมือนกันนะ บางโรงเรียนอาจจะเอาบทนี้ขึ้นก่อนบทนู้นขึ้นก่อนก็แล้วแต่โรงเรียนเนาะ ทีนี้เราจะมาให้คะแนนความสำคัญกัน ว่าแต่ละบทเรียนเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนบทไหน ควรเรียนแล้วจำได้จำฝังหัวจำติดไปเลยเพราะว่ามีการใช้ต่อเยอะบทไหนควรเรียนเพื่อไปสอบในห้องแล้วก็จริงๆก็อาจจะแบบพอจะเทได้บ้างอาจจะลืมได้บ้างเล็กน้อยแล้วค่อยไปทวนเอาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตอนเอนทรานอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เราจะให้คะแนนความสำคัญกัน ก็ ขอให้เป็นเกณฑ์1 ถึง 5แล้วกันเนาะ1 ถึง 5 1เนี่ยคือสำคัญน้อย5คือสำคัญมากสุดเนาะ โอเคบทแรกเลยบทนำและการวัดโอ้โหแน่นอนบทนี้เป็นบทที่เราต้องรู้มันเป็นอัตโนมัติเลยอะต้องแบบ ว่า ต้องเข้าใจบทนี้แล้วเพื่อเป็นพื้นฐานต่อไปไกลเลยเนาะ ดังนั้นความสำคัญเนี่ยคือ5เลย ต่อมา การเคลื่อนที่แนวเส้นตรง บอกแล้วใช่ไหมว่าจะนำมันไป feat ต่อ featuring ต่อใน บททั้งม.4 เองและม.5 เองอีกหลายเรื่องเลยเนาะดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆเพราะนำไปใช้ต่อเยอะมาก ย้ำนะสำคัญมาก ความสำคัญคือ5ไปเลยต่อมา แรงและกฎของนิวตันเป็นไงขนาดแค่ในม.4 เองก็ใช้ นำไปใช้ต่อแล้ว ถูกไหมดังนั้นความสำคัญก็5แน่นอน ต่อมา การเคลื่อนที่แบบต่างๆมาดูอันแรกการเคลื่อนที่แบบวงกลม อันนี้เนี่ยจริงๆ ก็นำไปใช้ต่อบ้างนะแบบก็เจอบ้างในม.5 ม.6 แต่ว่าไม่ได้บ่อยขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยความสำคัญก็เรียนเพื่อจริงๆก็ในสอบในตอนที่เราเรียนเนาะ แบบไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยทวนมันทุกวันอะไรขนาดนั้นดังนั้นความสำคัญเลยให้แค่3พอ การหมุนเนี่ยก็ สิ่งที่อยากให้เราจดจำในเรื่องนี้คือพื้นฐานของเรื่องนี้คือไม่ต้องจำดีเทลขนาดนั้นเนาะ แบบเราต้องแบบว่าเข้าใจพื้นฐานของเรื่องนี้ให้ได้ เพราะว่ามันนำไปใช้ต่อไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็มีใช้บ้างดังนั้นเนี่ยจึงให้คะแนนความสำคัญที่2พอ Simple Harmonic เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกไว้หลายๆคนก็รู้สึกว่ามันงงเนาะ แต่ว่าเฮ้ยมันทำได้เว้ย Simple Harmonic ความสำคัญที่ในการนำไปใช้ต่อ ให้2เหมือนกัน ไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้น ต่อมางานและพลังงานเป็นเรื่องที่นำไปใช้ต่อได้ง่ายนะ นำไปใช้ต่อเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเป็นบทที่ค่อนข้างง่ายเนาะ เราเนี่ยสามารถนำมันไปใช้ต่อ ประยุกต์ใช้อะแบบเราเลือกมันใช้มันได้เองอะ แบบคือก็เจอบ่อยนะแล้วคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากในการทำด้วยดังนั้นเนี่ย เราจึงอยากให้ความสำคัญมันก็4แล้วกันเนาะ 4.5 แล้วกัน เนื่องด้วยมันไม่ได้ยาก ในเนื่องด้วย เราสามารถนำมันไปใช้ต่อประยุกต์ต่ออะไรได้เยอะเลยแหละได้หลากหลายเลยนะในเรื่องงานพลังงานเนาะดังนั้นจึงให้ความสำคัญที่ค่อนข้างเยอะ ต่อมาโมเมนตัมเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะแต่ว่า เป็นเอาจริงๆไม่ค่อยได้เจอมันแบบต่อเท่าไหร่อ่ะดังนั้นเนี่ยความสำคัญในการนำไปใช้ต่อขอให้แค่2พอ สมดุลกล เป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยในชั้นม.5 และม.6 นะคือมันจะแบบค่อยๆแฝงอยู่ ในบทต่างๆแบบว่าเฮ้ย แบบถ้าเราอ่านโจทย์ข้อนี้เฮ้ยเราต้องรู้เองว่าอันเนี้ยมันคือสมดุลกลนะอะไรประมาณนั้นคือมันจะนำไปใช้ต่อไปแฝงอะตามม.5 ม.6 อะแบบเยอะอยู่นะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้มันเรื่อยๆเลยแหละดังนั้นความสำคัญก็ค่อนข้างสูงนะ ก็ความสำคัญในการนำไปใช้ต่อให้เป็น 4.
4 4ก็แล้วกัน 4.5 แล้วกัน แต่ขอบวกบวกนิดนึงเพราะว่า มันต้องใช้เป็นแบบค่อนข้างชำนาญได้เลยเนาะ แต่ว่างานพลังงานเนี่ย ให้มันเพิ่มอีก1บวกแล้วกัน 4.5 บวกเพราะอะไร เพราะมันไม่ยาก มันนำไปใช้ต่อได้ง่ายมันประยุกต์ได้ง่ายอะไรเงี้ยนะ โอเควันนี้ก็ พวกเรานักเรียนม.4 ก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าอีก1ปีข้างหน้าจะต้องเจอกับบทเรียนอะไรบ้างในวิชาฟิสิกส์แล้วก็จะแบบเฮ้ยเป็นต่อแล้ว เพราะว่ารู้แบบแผนที่ทั้งหมดแล้วเนาะ ว่าต้องเจออะไรบ้างโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าใครมี คำแนะนำหรือคำติชมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็ ถ้าใครมีปัญหาในการเรียนอะไรในการเรียนวิชาฟิสิกส์นะครับในการเจอกับวิชาฟิสิกส์เนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิป ฟิสิกส์อะไรแบบไหนเนี่ยก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ